มาครับ มาครับ ปี้น้องว่า ยำแมงมันจ่อม สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผม เสียงมันบ่ตัดปากก็บ่ต้องตกใจ๋เน่อ <laughs> พอดีว่าผม อะหยังก่อครับ ต๋อนถ่ายผม ไมค์ผมลืมเปิดนะครับ มันไมค์บ่ดีครับ รอบนี้นะ บ่มีเสียงแล้วเนาะ วันนี้ผมก็จะมาเยียะแมงมันจ่อม สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ แมงมันจ่อมตี้ผมจ่อมไว้ตั้งแต่คลิปตี้แล้วนะครับเนาะ มา วิธีทำเป๋นจาใดพ่อง เดี๋ยวเฮามาผ่อกั๋นครับเนาะ ผักต่างๆ ครับนี่ พริกหงพริกแห้งเนาะ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีทำเป๋นขั้นเป๋นตอนไปเลยครับ วันนี้พากย์เอานะ แมงมันตี้เฮาจ่อมไว้ครับผม เตใส่หม้อน้อยๆ วันนี้ครับผม เอาหื้อหมดเน่อปี้น้องเอ๋ย ขุดยากขนาด เขียมสุดๆ นี่ ผมเตจ๋นหมดเลยครับเนาะ จากนั้นก็จิ้มเอาครับผม ว่ามันส้มบ่ส้มเนาะ ผมจิ้มเอาแล้วนะ หลายวันแล้วเนาะ ตั้งแต่ลำปางมา อ้อ ส้มขนาด มา ผักโรยหน้าครับผม ต้นหอมนะครับ ต้นหอมบ้านเฮานี่นะครับเนาะ ซอยหยาบๆ ครับนี่ ซอยหยาบๆ ต๋ามสไตล์ครับเนาะ ผักป้อมนะครับ ภาษากลางฮ้องว่าผักจี ผักชีนะครับเนาะ ซอยไปครับนี่ ซอย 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 ซอยหยาบๆ ต๋ามสไตล์ครับผม เตรียมไว้ก่อนนะ อันนี้ใบกระเทียมนะครับเนาะ ใบหอมเตียมนะครับ ใบหอมบ้านเฮาเนาะ หอมเหมาะครับ อันนี้ขาดบ่ได้เน่อ จู้กั๋นเลยครับนี่เนาะ เสร็จแล้วครับ ผักตี้ผมซอยไว้เนาะ อื้อหือ นี่พริกแห้ง พริกแห้งทอดครับ แล้วก็นี่ฮะ แมงมันตี้เฮาเตรียมไว้นะครับเนาะ ตี้เฮาจ่อมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะยำเลยเนาะ ต้นหอมใส่ลงไปครับผม ต้นหอมใส่ลงไป พุ่มซั่ว พุ่มซั่ว อุ้ย ปี้น้องเอ๋ย หอมขนาดครับ ใส่ต้นหอมลงไปเนาะ ต้นหอม หอมป้อมนะครับ ใบหอมใส่ลงไปหื้อหมดเลยครับ หรือว่าช่วงนี้ภรรยาบ่หื้อยกน้ำสมุนไพรบ่ฮู้ครับผม เยียะคลิปไปเยียะคลิปมา ผิดหั้นผิดนี่นะครับเนาะ <laughs> ลืมใส่แผวนั่นปู้นน่ะ ลืมเปิดแผวไมค์ปู้นดู อู้ ต๋ายแล้วเนาะ พริกแห้งครับผม พริกแห้งทอด พริกแห้งคั่ว พริกแห้งจี่ได้หมดครับผม ใส่นักใส่น้อยก็แล้วแต่ปี้น้องอามัก ปี้น้องอาชอบนะครับเนาะ สำหรับผมก็เจ็ดแปดแก่นเนาะ หมกหม้อแล้วนะครับเนาะ ใส่เข้าไปครับผม ใส่เข้าไป หักใส่ หักใส่นะครับเนาะ จากนั้นก็ก๋นครับ ก๋นทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากั๋นนะครับ ใผมักเก็มเติมน้ำป๋าสักน้อยก็ได้นะครับ แต่ว่าต๋อนตี้ผมจ่อมนะ ผมใส่เกลือมาแล้วครับเนาะ ส้มๆ เก็มๆ ดีแล้วครับเนาะ นี่ปี้น้องเอ๋ย หีบเหมาะๆ สักกำนะ ตักใส่ถ้วยครับผม น้ำมันจะนักหน่อยนะครับ ของมันแปงนะครับเนาะ ใส่น้ำ ใส่ผัก ใส่พริกนักๆ ครับเนาะ <laughs> แมงมันน้อยๆ นะครับเนาะ นี่ โรยหน้าก็พริกทอด พริกจี่แหมสักอันสองอันนะครับเนาะ แต่งหน้าหื้องามๆ เหมือนคนเยียะนี่นะครับเนาะ ดู หีบงามๆ ปี้น้องเอ๋ย ส้มจ่อมลอมสุดยอด มาครับ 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 ปี้ว่าผมว่า <laughs> ตังหลังหั้นบ่ต้องผ่อมันนะครับเนาะ น้ำสมุนไพรครับผม ภรรยาบ่หื้อยกครับ ดู เก็บเป๋นระเบียบเรียบร้อยหลังหั้นนะ หีบงามๆ นี่ รสชาตินะครับผม มันจะออกส้มๆ นะครับเนาะ หอมต้นหอม หอมป้อม หอมใบหอมครับผม ส้มน้อยๆ นะครับ ส้มสาบกลิ่นหมักกลิ่นดองนะครับเนาะ ปี้น้องอาตางอีสาน ตางภาคกลาง ถ้าบ่ฮู้จักกลิ่นนะครับเนาะ แมงมันนี่มันนะครับเนาะ กลิ่นมันเป๋นเอกลักษณ์แต๊ๆ ดู กรู กับผักกาดน้อยเหียสักน้อยนะครับนี่ เหมาะ โอ้ อันนี้มาพากย์ทับน้ำลายไหลเลย หันไปตวยนะครับเนาะ <laughs> กับผักต่างๆ นะครับเนาะ กับพริกแห้งทอด พริกแห้งคั่วนี่นะ เหมาะ หีบกำจ้อนะผมอะเนาะ ยอดแต๊ๆ ดู ผ่อบรรยากาศไปครับ ต๋อนนี้ผมหีบนะครับเนาะ รสชาติมันออกส้มจำลอมนะครับ อดกำข้าวโอ๊ตก็ตึงเหมาะ ดู นี่จู้ของมันของแต๊ครับ สะเลียมนะครับเนาะ หรือว่าสะเดานะครับเนาะ สะเดาผมเป๋นสะเดามันเนาะ บ่ต้องลวกก็ได้ครับ บ้านผมเป๋นสะเดามัน เหมาะขนาดปี้น้องเอ๋ย ทีเด็ดครับ นี่ พริกแห้งคั่วครับผม ยอดผักกาดน้อย กรู ตามด้วยยอดสะเลียมแหมกำ นี่ กำเข้าไปครับ น้ำลายปุ ผ่อกะ ถึงว่าน้ำมันจะนักนะครับ เฮาหีบกำจ้อนี่มันคึแต๊ๆ ครับผม ขบใส่พริกแห้งคั่ว พริกแห้งทอดแหมกำนะ อย่างเหมาะ สุดยอดบ่าก๊วยเตดแหมแล้วครับ เมนูนี้เนาะ ลองเอาไปเยียะ เอาไปทำ เอาไปทานกั๋นได้เน่อปี้น้องเอ๋ย แต่ว่ามันจะขุดยากหน่อยเนาะ แล้วก็แปงตวยเน่อ ถ้าซื้อนะ อันแหยบๆ นี่เฮาเอามาจ่อมเนาะ อันเต็งๆ เฮาเอาไว้แก๋งครับผม สุดยอดบ่าก๊วยเตดแต๊ๆ สำหรับคลิปนี้พากย์เอาครับ สวัสดีครับ